ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งสะพือค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องมาเที่ยวเล่นน้ำแก่งสะพือค่ะ อืม บรรยากาศรอบนอกก็จะมีร้านค้าขายของขายอาหาร ขายของฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมข้างล่างกัน เราจะไปชมข้างล่าง ก็จะมีที่นั่งค่ะ จะจะมีบ้าน มีที่นั่ง เราจะลงไปดูน้ำกัน ดูน้ำที่แก่งสะพือนะคะ นี่ ตอนที่น้ำขึ้นเยอะๆก็จะขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ ตอนที่น้ำขึ้นสูงๆ แต่ตอนนี้คือน้ำลดก็จะมีโขดหิน โขดหินขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ คนก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารตรงโน้น นะคะ ใครต้องการจะนั่งกับครอบครัวนั่งทานข้าวนอกบ้านมาทานตรงนี้ได้ แต่ช่วงนี้คือร้อนมากต้องมาช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่าง ชมน้ำข้างล่าง ลงไปดูน้ำใสๆ แก่งสะพือ คนเล่นน้ำเย็นสบายนะคะ แต่คนยืนถ่ายคือร้อนมาก เอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ เอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนกำลังเล่นน้ำ นี่ค่ะ จะเป็นโขดหินนะคะ แก่งสะบือสะพือนี่จะเป็นโขดหินแบบนี้ประมาณนี้ หินก็จะโผล่ นี่ นี่ คนเล่นน้ำเย็นสบายค่ะทุกคน ตรงนั้นเขาก็จะกั้นร่องน้ำลึกนะคะ ฝั่งนู้นก็จะลึก ฝั่งนี้ก็จะตื้นเล่นได้ เด็กๆเล่นได้ นี่ค่ะจะเป็นโขดหิน สวยงาม แก่งสะพือ สวยงามมากๆ เย็นสบาย น้ำใสมากค่ะทุกคน น้ำใสมาก น้ำใสมาก
ไอ้หนาลงเด้อเอากระเป๋ามาไม่ได้แหละ ลงไม่ได้อันนี้หนาทุกคนบอกว่าพรุ่งนี้จะลง